สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมเปรี้ยวถึงใส่ชุดเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยไม่ต้องงงเพราะว่าตอนนี้เปรี้ยวอยู่กับคนนี้ค่ะ <laughs> ผู้หลงทาง เฮ้ยโทรศัพท์ที่เราเก็บได้เมื่อกี้อะ
เฮ้ยเผื่อเจ้าของเผื่อเป็นเจ้าของหรือเปล่า
จริงเหรอ เบอร์อะไรอะ ไอโฟนมีริงโทนเสียงนี้ด้วยเหรอ
มันรุ่นใหม่พี่ เป็นแบบ
ไม่เราหรอก
เฮ้ยสไลด์แล้วติดปะ
กดไม่สไลด์
เอ้า
ค่ะค่ะ อ๋อใช่ค่ะอยู่ตรงบางแสนอ่ะใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอ๋อ อ้าวเหรอคะ
ครับยืน
เนี่ยยืนเหรอคะยืนแป๊บหนึ่งค่ะยืน
กระโดดได้ไหมครับผมมองไม่เห็นเลย
กระโดด
ไม่เห็นใครมีกระโดดนะฮะ ขึ้นมายืนบนโต๊ะได้ไหมครับ
เฮ้ย
อะไรคะ
ฮัลโหล
ยืนบนเก้าอี้หลายๆคนได้ไหมครับ
ทำไมสิ
เอามาคุย
คุยดิ
ฮัลโหล
ไอ้คนนี้
พี่กลับหลังหันหน่อยได้ไหมคะไหนพี่ลองหมุนตัวรอบตัวเองสิคะลองหมุนรอบตัวเอง
พี่ลอง
ให้ผมหมุนรอบตัวเองครับ
ใช่ใช่ค่ะช่วยหมุนรอบตัวเอง
เฮ้ยนี่มัน
พี่อยู่ตรงหน้าขอนไม้ป่ะขอนไม้อันใหญ่ป่ะตรงริมทะเลป่ะ งั้นพี่กลับหลังหันเลยพี่หันมาทางขวามือเบาๆ
ขวามือครับ
ขวามือแล้วถอยหลังมา3 ก้าว
สอง
จอด
พอ
หันขวา
พอไม่เป็นไร
เห็นผู้หญิงสองคนสวยๆป่ะพี่
ผมเห็นผู้หญิงสองคนแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
แค่นี้นะ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผม
โจ
โจภาณุพลครับโจภาณุพลโจAF2 นะครับ
โจแบ็คแพลกล่ะค่ะ
โจแบ็คแพ็คครับใช่ครับก็
เฮ้ยแล้วพี่
ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเนี่ยได้ โอกาสเดินทางกับทีมงานของรายการของเปรี้ยวเที่ยวตลาดกับกรุงเทพด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยินดีที่จะเป็นแขกรับเชิญให้นะครับโดยที่ไม่คิดมูลค่าใดๆนะครับ
ทำไมพี่โจกลับเองไม่ได้เหรอ
พี่เพิ่งไป
ไปไหนมาเนี่ย
มาเลเซีย
มาเลเซียแล้วมาอยู่บางแสนได้ยังไงล่ะเนี่ย
ทำไมต้องพยายามจะพูดเป็นสำเนียงอะไร
ใช่ใช่มันต้องดูต่างประเทศนิดนึง
คือมาเลเซียแล้วพี่ตังหมด พี่ใช้ตังจนหมดใช้ตังกองจนหมด
รายการงบน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยถามสิอยากจะให้ถามเลยว่ารายการงบน้อยแค่ไหน
รู้ว่า
ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ยโอ้คือแล้วก็บอกว่าคือทีมงานก็บอกคือไปกันทั้งหมดแบบประมาณ4คน
เออ ค่ะ
ทีมงานก็บอกว่างบหมดแล้ว
อืม
มีตั๋วกลับพอสัก3คน เขาบอกว่าโจไม่รีบใช่ไหมเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะต้องเอาเนื้อรายการไปตัด
เออ
เพื่อออกอากาศ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวโจค่อยๆกลับนะ
อ้าวแล้วพี่โจก็เลย
ก็เลาะมาตามชายแดนตามอะไรอย่างนี้ก็ผ่าน3จังหวัดแล้วก็มาเนี่ยครับตรงนี้นะฮะถึงไม่ได้ถึงชลบุรี แล้วก็ไปหนองมน
ค่ะ พี่ไอคนที่โอ้รู้แล้วก็จำละจำได้ละไอเป้ที่เปรี้ยวชนแน่เลยต้องเป็นพี่แน่เลยอ่ะ
ข้าวหลามหนองมนมาด้วยค่ะอย่างงี้โอ๊ย
เออ โอ้
โทษค่ะ
โทษ
หรือแบบเป็นแบบว่าซื้อข้าวหลามงี้ซื้ออะไรอะที่เนี่ยก็ของทะเลนี่ทาโร่ทาโร่ จริงๆก็ไม่ใช่ทาโร่เป็นปลาเส้น
เมื่อกี้ เป้แบบใหญ่มากเลยเอามาำอะไรเยอะแยะเนาะ
นิโกรหรือเปล่าตัวใหญ่ขนาดนั้น เนาะดูตัวสูงมาก
เออใช่ปะ
ใช่
แน่เลยอ่ะ
พี่เองก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะมาชนเป้พี่บ้างเพราะในเป้เนี่ยพี่พูดตรงเมื่อก่อนพี่ก็มีเสื้อผ้าแต่พี่รู้สึกว่าเอาเสื้อผ้าขายแล้วก็เอามาเดินทางดีกว่าแล้วเป้พี่แฟบพี่ก็เลยใส่เป็นหนังสือพิมพ์มาแทนจะได้ดูพองๆมันจะได้ดูแบบเฮ้ยมันได้ดูมีอะไรเหมือนกับแบบ backpack จริงๆ
ไอ้ ซื้อ
คือแต่ว่าเสื้อผ้าพี่เนี่ยก็แบบแลกข้าวแลกอะไรอย่างงี้หมดแล้วแล้วไปที่หนองมนพี่ก็แบบ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถามทางว่าอยากกลับกรุงเทพ
อ่าฮะ
ถามทางป้าเขาก็ให้หม้อแกงมา
มอง
ป้าเหมือนว่าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องมันก็มายืนฝั่งนี้ฝั่งนี้คือตรงนี้แสงมันเข้าเดี๋ยวพี่จะได้ขาวตรงนี้แล้วเดี๋ยวคุยกันอย่างนี้ดีกว่าพี่ชอบพระอาทิตย์
สรุปว่าพี่โจไม่มีเงินที่จะกลับกรุงเทพใช่ปะ
ใช่พูดตรงๆพี่ทำรายการทุกวันนี้เข้าเนื้อตลอด อยากจะฝากไปบอกทางทีมงานที่เป็นพระอาทิตย์อยู่ไกลสุดขอบฟ้าว่าขอเงินทำรายการเพิ่มหน่อย
พี่โจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างนี้พี่วันนี้พี่เปรี้ยวยังไม่อยากกลับหรอกเพราะว่าบางแสน
แต่พี่อยากกลับนะ <laughs> พี่อยากกลับพี่คิดถึงบ้านมากสวนหลวงพี่เนี่ย
อย่าเพิ่งกลับพี่อยู่กับน้องก่อนอยู่กับน้องก่อน
เหรอ
เพราะว่าบางแสนเขามีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งพี่ที่แหลมแท่นเขาเพิ่งทำใหม่เลยนะเนี่ย
แหลมแท่นมีอีกอย่างหนึ่ง
ใช่เขา
บานาน่าโบ๊ท
แหลมตรงนี้ก็มีแต่แหลมแท่นเขามีอันนี้
ทำอะไรอ่ะ
Walking Street
ตั้งแต่ผมทำรายการท่องเที่ยวมานะครับก็ได้คุยกับชาวต่างชาติมากมาย
yeah
accent ภาษาอังกฤษของเธอคนนี้นะครับเรียกว่า
ดีเลิศมาก the best yeah ใช่ไหม
ถนนกำแพงมาจากถนนกำแพงนะฮะ
Walking Street
นะครับ
โอเค
สุดยอดอ่ะ ขนลุกเลยฝรั่งฟังแล้วโอ้ย
เอาเถอะพี่ไปกับเปรี้ยวปะ
ไปก็ได้ถ้าพี่ได้กลับบ้านพี่ก็ไป
ถ้างั้นเดี๋ยวเปรี้ยวจะได้พาพี่กลับด้วยไงถ้าพี่ไปเที่ยวกับเปรี้ยวก่อน
ไป
วันนี้เป็นแขกรับเชิญนะโอเคนะไป ไม่มีตังค์เหรอ
ไม่มีตังค์เอานี่พี่
แล้วใครจะเลี้ยงอ่ะเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่มีเทคตลาดหนังสือพิมพ์เอาไปแลก <laughs> ของได้อีกเยอะเลย
ไม่ได้ไม่ได้ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เปรี้ยวแบบรู้สึกเหนียวเหนอะหนามากขอไปอาบน้ำแต่งตัวแบบให้สวยนิดนึง
คือเพื่อจะมาเดินกับพี่เนี่ยเหรอ
เอา
ที่ Walking Street เนี่ยเหรอ
เย่วันนี้ขอเป็นผู้ชายของเปรี้ยวสักวันหนึ่งได้ไหม ถึงแม้
<laughs> ถ้าเธอไม่รังเกียจสิ่งที่ฉันหมักหมมมาตั้งแต่กัวลาลัมเปอร์ฉันก็จะยอมเป็นผู้ชายของเธอ
ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้เปรี้ยวก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรแล้วล่ะปะ
<laughs> อ๋อนี่คือกะว่าจะได้ถ่ายเทปหนึ่งด้วยไปเลย
ใช่พี่โอเคนะ
ได้ โอเค
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไป คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเปรี้ยวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เอากระเป๋าของพี่โจนะคะไปเก็บในรถตู้แล้ว
โอ้ยอย่างนี้พี่ไม่มีกระเป๋าพี่ก็ไปไม่เป็นแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ก็เก็บเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับแล้วที่ แล้วนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
ยัง แล้ว
นี่ โอ้ยเลือกสกรีมสีมาเลยนะแว่นเหลืองกระเป๋าแดงกางเกงฟ้าลายลายรองเท้าสีน้ำตาล
อีกสักพักเดี๋ยวคนก็จะเดินมาไหว้กันละ
ใช่เอาผ้ามาผูกเอาผ้ามาผูก ทำไม
ไม่ใช่เอ้ย
นี่ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เรา
มาทะเลมันก็ต้องแบบมีแบบพริ้วๆตามสไตล์ผู้หญิงเบาๆพี่
อ๋อผู้หญิงเบาๆ
เป็น singular
แล้วไง เป็น singular
เบาๆ
singular ผู้ชายสองคนผู้หญิงอะไร
เฮ้ยก็จะพาพี่ไปเดินนี่แถวแถวแหลมแท่นจะมี walking street นานๆก็จะมาพวกทะเลนะพี่มาบ่อยป่ะ
ไม่ค่อยบ่อยแต่มันนี่มันอะไรตลาดอะไรนี่มันมีแต่ร่มเนี่ย
ก็เขา
บอกแล้วมีร่มหุบเนี่ยตลาดร่มหุบวะที่มันมีรถไฟ
เก็บร้านแล้วเขาจะเก็บร้านแล้ว
อ้าวแล้วเก็บร้านแล้วเรามาเดินทำไมอ่ะ
มันมี walking street พวกแบบช้อปปิ้งเสื้อผ้าของอะไรต่างๆที่ระลึกอะไรเงี้ยที่บางแสนเขาเพิ่งทำนะเมื่อก่อนไม่ค่อยมีไม่มีนะ
คือมาเปิดริมทะเล
เดินดีๆได้ไหมวะ
ทำไม ยังไม่เดินดีเหรอ
ทำไมพี่เดินอย่างนี้วะ
นึกว่าเดินเป็นปกติแล้วอะยังไง
มานี่มันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปโถ
เราได้ชื่อว่าแหลม